อันนี้คือต้นกล้วยนะคะ
หยวก
ต้นกล้วยนะคะหรือเราจะเรียกว่าทุ่นลอยนะคะ
อ๋อ ครับ
ก็คือมาจากต้นกล้วยนั่นเอง
พูดง่ายๆคืออันนี้คือตัวถ่วง
อันนี้คือทุ่นอันนี้ไม่ใช่ตัวถ่วง
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่จิ๊บมาเลย
ก็แกะกลีบนะคะ ค่อยๆแกะกลีบก่อน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไส้ของต้นกล้วยหรือดอกกล้วยใช่ไหมคะของปลีกล้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่ตรงนี้เราไม่ทิ้งนะคะ
ครับ
เราเก็บไว้ เราเก็บไว้เดี๋ยวดูซิว่า
เก็บไว้แล้วกินอะไรเมื่อกี้เพิ่งอาจารย์ทิ้งอยู่นี่
คะไม่ใช่ตกอันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวครูเก็บแล้วเสียบได้ค่ะนะคะอ่า
อ๋อตก อ๋อครับผม
เออน้องก็กวนใช่น้อยนะคะ
คุณบี้ลองไหมคะ
ได้ครับอาจารย์
นะคะ แกะอย่างเงี้ยค่ะแกะไปเรื่อยๆ
จ้ะ อันนี้เราเอาไปใช้ใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วนะคะ พอเราแกะได้เสร็จแล้วถ้ามีกำมังใบใหญ่นะคะ
จ้ะ
ผ่ามะนาวแล้วก็บีบลงไป
นี่ให้เอาด้านคว่ำลง
อ่ะ
นั่นแหละ
นั่นไง
ค่ะแกะ
นั่นแหละ
บีบเลยค่ะบีบเลยค่ะ
ถูกต้อง
เพื่อที่จะปลีกล้วยนั้นจะไม่ดำค่ะ
อ๋
อ๋
รักษานะ
อ
อ
คะก็คือหลังจากสมมุติว่าเราเลาะได้หมดเรียบร้อยแล้ว ก็จะแบ่งแยกสีไปค่ะ สีแก่สีกลางและสีอ่อน
ออกมาเป็นอย่างนี้
อ๋อครับ
เห็นไหมคะ
น้องว่ากระทงกับกระเทยอันไหนมาก่อนนะ
ลอยอะไรก่อนนะ
กระเทยเนี่ยมาจากคนที่ชาติก่อนชายหญิงไปลอยกระทงอะครับ
ครับผม
แล้วเขาบอกว่าชาติหน้าขอให้เกิดมาอยู่คู่กัน
อืม
เขาก็เลยมีอวัยวะสองอัน
น้องนี่สุดยอดมากน้องเป็นนครบาลหนึ่งพึ่งได้มากเลย
อ่ะคราวนี้หัวปลีเนี่ยจะมีสองด้านถูกไหมคะด้านข้างนอกจะเป็น
ค่ะครู
ด้านนูน
ด้านนูนหรือด้านข้างนอกเนี่ยจะเป็นสีขุ่นจะ
ค่ะครู ค่ะ
อืม
เป็นความด้าน
ครับ
ส่วนข้างในจะมีความมัน เวลาเราลอยกระทงเราลอยกลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางคืนอ่ะ
กลางคืน
กลางคืนนะคะ สีด้านมันค่ะ
เอามันมันออกมาเอามัน
อ๋
เอามันๆออกมาเพื่อ
มัน
อ
ที่จะให้มีความเงาแล้วก็รับกับแสงได้
อ๋อจะได้ดูสวยงามนะครับ
จะได้ดูสวยงามนะคะ
อืม
ค่ะครู
จริงๆแล้วกระทงจากวัสดุธรรมชาติเราต้องใช้ไม้กลัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
ก็คือใช้ลวดค่ะ
ใช้เหล็กกลัด
ลวดซึ่งเราเป็นลวดตรงแล้วทำเป็นลวดตัวยูให้แล้ว เพื่อที่จะหยิบจับได้ง่ายนะคะ
ครับ
ถามเขาเลย
อย่าเพิ่งเสียบนะคะจะจะบอกอย่างนี้
อ๋อยังนะฮะ
ค่ะครู
ก่อนนะคะ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราเอาเกสรออกมาแล้ว เราไม่ทิ้ง
อ่ะ
ครับ
ไม่ทิ้งเราจะทำมาเป็นเกสรดอกบัวก่อน
อ๋อ
เห็นไหมคะ เสียบในลักษณะนี้
ครับ
แล้วก็นำลวดตัวยูลองดูนะคะ
อ๋อ
จ้ะ
แทงหยวกเลย
แทงลงไปเลยค่ะ
อื
โดยรอบ
ม
ค่ะ
วนเป็นเข็มนาฬิกาจะซ้ายหรือจะขวา
บี้ทำเลยบี้ทำเลย
ได้ครับ
ก็ได้น้องบี้เลยค่ะกระทงนี้ก็คือตัวแทนของในลักษณะของดอกบัวพุทธบูชาใช่
ได้ครับอาจารย์โอ้
ค่ะ
ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปลอยในแม่น้ำเพื่อจะขมาแม่คงคาหรือ
เอาไว้ขอขมาเหรอครับอาจารย์
สะเดาะเคราะห์ ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นพี่สองคนเขาลอยเขาขอให้โดนขอให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
พอพอขมา พอขมาเสร็จแล้ว พอขมาเสร็จแล้วอะไรดีๆก็จะเข้ามาค่ะเออค่ะ
อ๋อ ครับ
ทำไมมันมาจำของฉันเนี่ย
ช่างจดช่างจำ
เออ
บางอย่างลืมไปบ้างก็ได้
ฉันพูดไปตั้งนานแล้วมาจำของฉันจริงๆชาวเชียงใหม่เวลาลอยกระทงนี่คนก็ชอบไปนะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นงานลอยกระทงที่สวยที่สุดอีกจังหวัดหนึ่งเหมือนกัน
อ้าวเขาหนุ่มเชียงใหม่ไหนเล่าสิ
ครับ
ตอนอยู่เชียงใหม่เริ่มยังไงลอยกระทงเตรียมตัวไงจ๊ะ
อ่า ก็พอช่วงกลางวันนะครับก็จะไปซื้อประทัดมาก่อน <laughs>
ค่ะ
แหมฉันอยากลอยกับเธอแล้วเกิน
นี่ฉันถามจริงถาม
ได้ครับ
จริง
จริงจริงเหรอน้องพี่
จริงๆครับ
เพื่อเพื่อเพื่อ
ผมก็จะจุดสร้างความวุ่นวายกับเพื่อนบ้านก่อน
ก่อน
เพื่อให้เขารู้ว่าเนี่ยบ้านนี้จะมีการลอยกระทงเกิดขึ้นแล้วนะ
อ๋อประกาศประกาศเออเออ
แล้วก็ประกาศแล้วก็จะมีเอ่อถางประทีปอะครับ
เออเออ
คือยัง
อ่า
เออ
ไงฮะ
ถางประทีปจะเป็นเอ่อจะเป็นเอ่อเล็กๆประมาณนี้แล้วเป็นเทียนเล็กๆอะครับ
อ่า เป็นเทียนเป็น
เออ
วางรอบๆบ้านถางประทีปแล้วก็
อ๋อสวยสวย
อ๋อถางประทีป
มีโคมไฟห้อย
ชื่อชื่อโรแมนติกถางประทีป
ค่ะ
ถางประทีปโรแมนติกมากครับเอาไปตั้งชื่อลูกก็ได้ครับ
เออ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 
บ้านเธอเตรียมประทัดเราไม่เตรียมกระทงเหรอคะน้อง
ไปซื้อเอาหน้างานครับ ไม่คือคือสมัยผมเด็กๆอ่ะตอนนั้นอ่ะยังไม่ค่อยมีการรณรงค์เรื่องการใช้กระทงที่มาจากวัสดุธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อ่า
ก็เลยซื้อโฟมกันแล้วก็เอากระดาษมาตัดมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อทำเองด้วย
ไม่ไม่หมายถึงว่าผมอธิบายวิธีการทำของเขา
อ๋อ
คุณครูช่วยหน่อยครับผมทำเละ
สมมุติว่าเสร็จแล้ว
อ่า
สมมุติเสร็จแล้ว นี่ผมทำเอง
เย้
คราวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็เอา
ครับผม
ครูค่ะครู
ด้านมันใช่ไหมคะ จะเห็นว่า
อ๋อมันไม่
ฐานที่กว้างเอาฐานที่กว้างออกข้างนอกแล้วก็ส่วนปลายแหลมของยอดกลีบเอาไว้ข้างในเ
ครับ
ค่ะครู
ราจะทำเป็นดอกบัว
อ๋อ
ตูมก่อน
ขออนุญาตนะครับครู
เอาอันไว้ข้างใน
มือครูมีประกันนะครับ
ค่ะมีค่ะ
อ่า
มีประกัน
มีค่ะอ่าสวยแล้วค่ะเริ่มสวยแล้วอ่าอีกสอง
ครูขาเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เขาเขาลอยกระทงไม่
จริงๆครับ
แตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันค่ะจริงๆเอ่อถ้าลอยกระทงในสมัยก่อนเนี่ยไหว้พระเสร็จลอยกระทงแล้วก็กลับบ้านแต่เดี๋ยวนี้ต่างกันค่ะสังคมเปลี่ยนไปกลายเป็นว่า
ไงฮะ ต้องจองโต๊ะก่อนจองโต๊ะ
คือลอยกระทงตามสถิติแล้ว
จองทำอะไร
ครับ
เหมือนกับเป็นคืนที่เสียตัวอย่างที่คุณแหม่ม
อ๋อ
สถิติ
ครับ
ว่า
บอก
แต่ว่าที่คือผม
ดีดปะทะ
คือผมสงสัยเรื่องสถิตินิดนึงครับ
ครับผม
ว่า
ว่า
คือสมมติเสียตัวแล้วต้องไปรายงานตัวว่าฉันเสียตัววันนี้ แล้วเขาก็นับหนึ่ง
เออ ใช่รู้ได้ไง
เขารู้ได้ยังไงครับ
รู้ได้ไง
เออ
เขาจะไม่นับต้องสามครั้งขึ้นไปเขาถึงนับ
เอา
กระทงพี่คล้ายๆกระโถนเลยค่ะ
เนาะแล้วผมจุดได้
พอในส่วนตรงนี้นะคะกลับแล้วค่ะไม่ใช่กลับ
อืมครับขอบคุณครับ
อ๋อพลิกพลิก
แอบ
อ๋อ
ออกมาให้มัน
พลิกออกมา
เพื่อเอาความ
พลิกออกมา
เพื่อเอาความบานของมันนะคะ
ค่ะคราวนี้ คราวนี้
ในขณะเดียวกันเราจะเอากระทง
อ่า
ครับ
ที่ทำมาจากผักชนิดอื่นๆดู
โอเคไหมคะอีกชั้นทำอีกชั้นหนึ่งเออ
ดีครับครับ
นี่ไง
ไม่ไหวจะเคลียร์
ที่ครูบอกมะระขี้นก
ใช่
ใช
อันนี้มะระขี้นก
อ๋อใช่ไหมค่รับมะระ
อันนี้ดิอันนี้ดิน้องน้องแบบแปลก
ค่ะ
เฮ้ยถั่วหวานป่ะ
ใจมากเลยมา ใช่
ใช่ค่ะใช่
ทำได้เฉยเลยอ่ะ
คุณแม่ค่ะ
ครูขาครูก็ปักปักไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้นักศึกษาช่วยทำมาเลยค่ะแล้วก็ปักปักใช
ปัก ปักไปตามไปตาม่โค้งของถั่ว
ปักค่ะ
ดอก
ค่ะ
อ๋
แค
รักค่ะ
อ
ดอกแครก็เป็นดอกบัว
รักแคร์ไหมคะแคร์
แครค่ะ
แคร์
ค่ะ
หัวหอมอันนี้ลอยแล้วหายหวัดด้วย
รักแล้วหอมด้วยเห็นไหมคะอ่
อ๋อทั้ง
อ๋อแครและ
า
แคร์แล้วอู้อันนี้ต้องซื้ออันนี้ต้องซื้อ
หอม อ่าแล้วมะระขี้นกล่ะคะ
เออเออเออ
ขี้
เอา
มาลาขี้นกขมไหมคะถ้าเอา
ขายอะไรมาก
ขม
ขมค่ะ
ความหมายก็ได้ขม
ครับ
ขม
เพราะฉะนั้นชีวิตที่ขมขื่นลอยไปเลยค่ะ
ลอยไป
กำลังต้องการ
อ๋อถ้างั้น
ไปเลย
อ่ะน้อง
เราซื้ออันนี้มาก็เก็บไว้บ้านเลยดีครับ
แคร์เพราะเรา
ได้ค่ะ
ว่าเราแคร์
แคร์ เออ นี่แล้วอะถั่วหวาน
เออเออ
ถั่วหวานก็หวานอยู่แล้วก็เก็บไว้บ้านอ่าเก็บไว้บ้าน
เอ อเดี๋ยวจะให้บี้เอาไปลอยกระทงหมดเลยนะคะลอย
นะอ๋อยินดี
นี่คุณ
กระทง
ครับ
บี้
ต้องมี
ฝากให้
อ๋อ
คู่
โอ้
บี้
ขอบคุณ
กระทงคุณ
นี่ของบี้เอง
ครับคุณคร
บี้
เสร็จูเรียบร้อยเว้
ภูมิใจไหมคะลูก
อ๋อ
ครูคะถ้าพวกเราอยากเรียนไปหาเรียนที่ไหนคะครูคะ
มีได้หมด นั่นสิฮะ
ในหลักสูตรของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะโชติเวชนั้นนะคะเราจะมีหลักสูตรระยะสั้นนะคะซึ่งเรียนวันเสาร์อาทิตย์สำหรับบุคคลทั่วไป
ครับ
ทั่วไป
นะคะทำได้อย่างนี้ครั้งแรกสวยแล้วค่ะ
จริงเหรอครับว้ายสวยแล้ว
เดี๋ยวขอบคุณครูก่อนค่ะขอขอบคุณคุณคุณครูปิยธิดามากๆค่ะขอบคุณ
อร่อยแล้วอ่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครู
ค่ะคุณครู
มากครับ
นกค่ะครูนก
ค่ะขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งนะคะไม่ใช่แค่ลอยผู้ชายก็มีแล้วกระทงก็มีแล้วแต่อาหารที่ตกถึงท้องยังไม่มี
ครับ อ่า
อ่าบี้มีร้านอาหารโปรดของบี้ไหม
มีเดี๋ยวผมมาแนะนำให้ฟัง
เออชื่อร้านชื่อร้านชื่อร้าน
ไม่บอก
อ้าว
ไปดูในเบรกหน้ารอหมวยเล็กมาเดี๋ยวแนะนำกัน
โอเค
อ้าวไป
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ได้ได้ได้